สี่ร้อย ล้านบาท คือราคาของบ้านที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับ หรือว่าเรียกว่าคฤหาสน์ดีละกัน เพราะว่าพื้นที่บ้านเขาใหญ่เกือบ พันหกร้อย ตารางเมตรเลย โปรเจกต์นี้คือ SONLEresidences บ้านเดี่ยวที่มีมูลค่าสูงที่สุดตั้งแต่ เอส ซี Asset เคยทำบ้านมาทั้งหมด ซึ่งที่นี่มีบ้านเพียงแค่ ห้า หลังเท่านั้นครับ แล้วก็มีรถเยอะไม่ต้องกลัวนะครับ บ้านหลังนี้เขาจอดรถได้ หก คันนะครับ แล้วก็มีห้องนี้ด้วยฮะ garage เอาซุปเปอร์คาร์มาตากแอร์กันได้นะครับ สามารถชวนเพื่อนๆคุณพ่อมานั่งในโซน man cave ตรงนี้ได้ด้วยครับ หรือคุณจะชวนแขกเข้ามาชั้นหนึ่งของบ้าน ก็รองรับได้เป็น สิบ สิบ คนเลย แล้วก็ยังมีมุมม่านน้ำตกกับต้นไม้สวยๆแบบนี้ด้วย พื้นที่ใจกลางของบ้านจะมีสระว่ายน้ำ ต้นไม้ เป็นช่องวอยที่แสงแดดยังส่องผ่านลงมาได้ แล้วก็มีลม flow พัดผ่าน แต่ก็ยังคำนึงถึงเรื่องความเป็นส่วนตัวจากมุมมองภายนอกมาให้นะ ใครเป็นสายเครื่องดื่ม เราทำเป็นโซนนิ่งจริงจังแบบนี้ได้เลย จะชา กาแฟ หรือเนรมิตเป็นห้อง wine cellar ยังได้ ผมว่าที่เนี่ยเขาเป็นบ้านที่เราสามารถใช้ชีวิตทำกิจกรรมได้ครบจบในตัวบ้านจริงๆ อยากจะรับแขกก็ชวนคนมาได้หลายคน มีแต่มุมสวยๆ เป็นหน้าเป็นตาของเจ้าของบ้าน อยากจะพักผ่อน นอนนวดสปาในบ้าน ได้ห้องนอนไซส์ใหญ่ๆ ให้เราทิ้งตัวนอนชมวิวต้นไม้ นอนแช่อ่างอาบน้ำท่ามกลางห้องน้ำใหญ่ มีห้องออกกำลังกายแบบเชิญ private trainer ส่วนตัวมาได้ หรือมีห้องครัวส่วนตัวที่เชิญ private chef มาทำโอมากาเสะที่บ้านแบบนี้ยังได้เลย ใครสนใจกำเงินมาเลยครับ สี่ร้อย ล้านบาท บ้านเขาตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ